สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดู การหา ตัวช็อตนะฮะหรือตัวร้อนนะฮะ โดยการใช้นะฮะเครื่องอินฟราเรดนะฮะเครื่องอินฟราเรดพอดีได้ซื้ออินฟราเรดมา ใหม่นะฮะเดี๋ยวจะมา สาธิตให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับว่า มันแม่นแค่ไหนนะครับในการ หาตัวร้อนนะครับหรือตัวช็อตนะครับ อันนี้เป็นบอร์ดของ Samsung A12 นะครับ A127 นะฮะตัวนี้ A127 เป็น CPU Exynos นะฮะ อันนี้เป็น CPU Exynos เขาจะเขียนว่า Samsung ตรงนี้นะฮะ CPU Exynos มันมีอยู่ 2 CPU นะฮะ CPU MediaTek ก็มีนะครับแล้วก็ Exynos ก็มีนะฮะ MediaTek ก็คือ A125 นะครับตัวนี้มันจะสกรีนว่า Samsung นะฮะถ้า Samsung ก็คือ CPU Exynos นั่นเอง ไอตัววงจรที่ช็อตนะฮะก็คือชุด backlight นะครับหรือ วงจร แสงไฟหน้าจอนะครับ เนี่ยในบริเวณชุดนี้แหละนะฮะมันช็อตนะครับอาการของมันก็คือเปิดติดแต่ภาพ ไม่ขึ้นนะฮะจอมืดนะฮะจอมืด นะฮะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะหา ตัวร้อนนะครับกับตัวเครื่องอินฟราเรดกันนะฮะเดี๋ยวจะบอกตัวนี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวผมจะจี้นะครับปล่อยไฟลงไปนะฮะไฟประมาณ 1.8 โวลต์นะฮะใน ขาไฟเข้านะฮะหรือ VPH นะครับ หรือ VSYS หรือ VMain นะฮะถ้าเทียบกับ iPhone นะฮะขาเมนของเขาก็คือขานี้นะฮะไฟเข้านะ ผ่านตัว L ตัวนี้นะฮะไฟก็จะปล่อยนะฮะเข้าวงจรนะฮะเดี๋ยว เรามาดูกันนะครับว่าจะเจอตัวช็อตไหมนะฮะถ้าเจอตัวช็อตแล้วมันแม่นแค่ไหนนะฮะถ้าเราออกแล้วมันจะหายช็อตหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ โอเคนะครับอันนี้ผมวาง บนแท่นของมันนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะปล่อยนะฮะปล่อยไฟลงไปก่อนปล่อยไฟเดี๋ยวอธิบายก่อนนะครับ ว่าโปรแกรมอินฟราเรดตัวนี้ของรุ่นนี้เนาะมันทำงานยังไงนะครับ มันมองได้2แบบนะฮะมองแบบ vision ก็คือ แบบ บอร์ดปกติเลยนะฮะบอร์ดปกติอีกแบบนึงก็คือมองแบบ อินฟราเรดเลยนะครับ นะ มองในรูปแบบของอุณหภูมินะฮะแต่อุณหภูมิจากที่ผมดูแล้วมันมองค่อนข้างที่จะยากนะฮะเนี่ยอันนี้มือเราเนี่ยเวลาเราใส่มือเข้าไปเนาะ เนี่ยปล่อยมือเข้าไปเนี่ย มันก็จะเห็นความร้อนแล้วนะครับบางทีมันกระทบแสงนิดหน่อยนะฮะสีมันก็จะเปลี่ยนเป็นสีส้มแล้วนี่อันนี้มันกระทบแสงเนาะ มันจะเห็นเป็นสีแดงๆอย่างนี้แหละนะฮะทีนี้เวลาเรา เปรียบเทียบนะฮะมันจะค่อนข้างที่จะยากนะฮะผมก็เลยเลือกที่ จะดูในส่วนของแบบ vision มากกว่านะครับเนาะเดี๋ยวผมจะให้ดูแบบ thermal ก่อนนะครับ เดี๋ยวปรับเป็น vision ก่อนก็ ผมจะจับขา ground นะครับ เป็นขา ground หลักเลยนะตัวนี้นะฮะ แล้วก็ขาไฟนะเดี๋ยวผมจะคีบกับตัวแหนบนะฮะขาไฟขาบวกนะครับ อันนี้ผมปล่อยไฟแค่ 1.8 โวลต์นะฮะ เพื่อป้องกันไม่ให้ IC เสียหายนะครับ กลัว IC มันเสียนะฮะถ้าเราปล่อยไฟสูงนะ IC มีสิทธิ์ที่จะเสีย นะฮะเดี๋ยวเราต้องไปซื้อ IC อีกนะครับเนาะอันนี้เรา หาตัวช็อตแค่ให้เจอตัวที่มันมีปัญหาแล้วก็เอาตัวนั้นออกแล้วก็เปลี่ยนแค่นั้นเองนะฮะ อ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะปล่อยไฟเข้าไปนะฮะเดี๋ยวจะปรับเป็นในส่วนของตัวโหมด thermal ก่อนนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะจี้ลงไปนะจะปล่อยไฟลงไปนะในเส้นทาง ไฟเข้านะฮะ หรือที่ตัว FL นะฮะหรือตัว L นะฮะตัว L แล้วก็มาดูนะเห็นไหมฮะ เนี่ยที่มันจะโชว์อยู่นะครับแต่ว่าเราโฟกัสไม่ค่อยออกนะครับ อุณหภูมิที่50องศาแล้วก็สลับนะฮะไปด้านบนนะครับ57นะครับทีนี้เราไม่รู้เลยนะฮะเรามองภาพไม่ออกเลยนะฮะว่าตรงไหนถ้าเราเปลี่ยนรูปเนาะ เนี่ยก็บริเวณนี้แหละนะครับแต่มองค่อนข้างที่จะยากนะฮะมองค่อนข้างที่จะยากทีนี้เดี๋ยวผมจะปรับมุมมองเป็น vision เลยนะครับแล้วก็ vision ข้อดีของมันคือของรุ่นนี้นะ มันก็จะบอกอุณหภูมิด้วยหน้านี่นะฮะเนาะ โอเคอ่ะทีนี้เรามาดูกันนะครับ ผมจะปล่อยไฟเข้าไปนะครับ อันนี้คือยัง 1.8 โวลต์อยู่นะฮะแต่ว่าแอมป์ตั้งที่ 5 แอมป์เลยนะตัวนี้นะครับกระแส ปล่อยเข้าไป มันจะร้อนนะฮะสลับจากด้านล่างไปขึ้นด้านบนนะครับ ปล่อยรอบนึงนะฮะจี้เข้าไปปุ๊บ สลับไปนะฮะด้านบน ตัวต้องสงสัยก็ เนี่ยตัว capacitor หรือตัว C 2 ตัวนี่แหละนะครับเนาะที่ร้อน ที่ช็อตอยู่นะฮะ มันสลับไปมาไปมานะฮะดู ตัวเล็กนี่ด้วยดูแล้วนะฮะนี่ตัวเล็กนี่ก็เขาจับตรงนี้เนาะโฟกัสตรงนี้นะฮะเมื่อกี้เนาะ ตัวนี้แล้วก็ กับตรงนี้ตัวนี้เนาะน่าจะสองตัวนี้เพราะมันอยู่เส้นทางเดียวกันนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูผ่านกล้องอีกรอบหนึ่งนะฮะจะได้มองชัดๆกันว่ามันโชว์อุณหภูมิที่สูงเมื่อกี้นะฮะในเส้นทางตัวไหน ที่มันโชว์เมื่อกี้นะครับก็จะเป็นตัวนี้1ตัวแล้วก็ตัวนี้นะครับเนาะกลางๆก็น่าจะเป็นทั้งสองนั่นแหละแต่หนักทางตัวนี้มากกว่า นะครับถ้าเราซูมดูแล้วนะฮะดูมาดูว่าความเป็นไปได้คือตัวไหน ถ้าเราซูมเนาะ ถ้าจะเห็นรอยไหม้นะก็คือตัวนี้เนาะ ตัวฝั่งซ้ายเนี่ยจะเห็นรอยไหม้มากกว่าเนาะตัวนี้จะเห็นแบบซิงๆหน่อยนะครับอันนี้เหมือนรอยไหม้อยู่ตรงนี้นี่เนี่ยรอยไหม้อยู่นะ เดี๋ยวผมจะลอง เอาออกดูนะฮะเอาออกดูที่จริงเราสามารถที่จะปล่อยไฟ หรือปล่อยตัวแรงดันสูงเลยได้นะฮะมันจะไหม้ นะครับได้เหมือนกันนะครับได้เหมือนกันแต่นี้ผมจะลองแบบวิเคราะห์เน้นอุณหภูมิมากกว่านะครับว่ามันแม่นแค่ไหน นะครับเนาะ ที่สงสัยคือตัวนี้นะที่มัน เช็คได้นะครับอุณหภูมิสูงคือตัวนี้ เดี๋ยวผมจะลองปล่อยไฟอีกรอบหนึ่งก็ได้นะเดี๋ยว ผมขอปรับไฟสัก สัก 2.8 ดีกว่า อันนี้ 1.8 เนาะอันนี้เดี๋ยวก่อน อันนี้ผมจะปล่อยสัก 2.8 นะฮะตัวนี้ 2.8 ผมจะดูว่าอุณหภูมิมันเขาไปโฟกัสที่ตรงไหนนะฮะ อันนี้ตั้งที่ 2.8 แล้วนะแล้วก็กระแสอยู่ที่ 5 แอมป์อยู่นะฮะ ไม่แน่ใจจะมีควันหรือเปล่านะครับ จี้แล้วเนาะ นี่มีอันนี้มีควันเนาะเห็นควันแล้วเมื่อกี้ แต่ไม่รู้ควันออกจากตัวไหน มันก็ไปโฟกัสตัวนี้อยู่ตัวขวางขวาอยู่นะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามายกขวางขวาก่อน นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้หลักการเป่านะฮะเป่ายก ตัวนี้ใกล้ CPU นะฮะเนี่ย CPU ก็อันตรายอยู่นะ ก็พยายามปิดด้วยก็ดีนะฮะเวลาเป่ายก ถ้าจะให้ขึ้นง่ายนะเวลาเป่ายกนะฮะก็ให้เรา แต้มตะกั่วที่หัวสีนี้ก่อนก็ได้เพราะมันใหญ่มันแต้มตะกั่วได้ง่ายนะฮะหรือใช้หัวแรงก็ใช้หัวแรงก็ได้นะฮะ เดี๋ยวผมขอเป่าเนาะเดี๋ยวผมจะปิดกั้นนิดหน่อยนะกั้นลมนะ กั้นลมไปที่ IC นะฮะลมร้อนนะฮะโดยใช้ซิงค์นะครับ ลองเป่าใส่ฟลักเข้าไปก่อน การเป่าใต้กล้องนะการเป่าใต้กล้อง มันจะออกค่อนข้างที่จะช้ากว่านอกกล้องนะครับ เพราะองศามันไม่ตรง เดี๋ยวผมปรับองศาก่อน อ่ะขึ้นแล้วเนาะ โอเคอันนี้คือตัวที่ผมดูแล้วนะฮะมันร้อนนะฮะเนาะจากเซ็นเซอร์เขาเนาะจากอินฟราเรดนะครับ เดี๋ยว เรามาหา เดี๋ยวเรามาเช็คอีกรอบหนึ่งนะฮะว่ามัน จะร้อนอีกไหมนะครับที่จริงเราใช้มิเตอร์วัดได้แล้วแหละนะครับว่ามันช็อตหรือไม่ช็อตเนาะอันนี้เราจะใช้หลักการสแกนดูนะครับ เดี๋ยวลองปรับอันนี้ตอนนี้บอร์ดมันร้อนเนาะมาดูเนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้นะอันนี้คือบอร์ดร้อนอยู่นะครับ เนี่ยบอร์ดร้อนอยู่คืออย่างนี้เลย อุณหภูมิตอนนี้สูงสุดอยู่ที่96องศานะฮะ95อุณหภูมิสูงสุดตอนนี้นะฮะ เดี๋ยวรอให้มันลดก่อนนะครับ รอให้มันเย็นก่อน เดี๋ยวรอให้มันเย็นสักครู่ อ่ะอันนี้มันเย็นลงแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาดูอีกรอบหนึ่งนะครับว่า มันจะช็อตอีกไหม นะครับถ้ามันช็อตอีกแสดงว่าอาจจะมีตัวช็อตในวงจรอีกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะเดี๋ยวผมจับ ground ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะ จี้นะฮะขาเข้าใหม่นะครับ ยังช็อตอยู่นะตัวนี้นะครับ แล้วยังมีช็อตอีกตัวหนึ่งนะฮะตัวนี้นะครับเมื่อกี้นะ เดี๋ยวผมปรับไฟ 1.8 ใหม่นะฮะเพราะว่ามันจะมีควันนะครับ ที่มีควันเมื่อกี้คือตัวนี้นะ ตัวนี้นะครับ มันก็ร้อนที่ตัวนี้ นะครับจริงๆตัวนี้ก็ถ้าเราดูในกล้องเมื่อกี้มันก็มีรอยไหม้รอยอะไรเลยเนาะ คือก่อนที่ เราจะ หาตัวช็อตนะครับ มันร้อนจากด้านล่างแล้วก็ไปด้านบนเดี๋ยวผมจะยกอีกตัวหนึ่งเนาะตัวบนนี่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าหลังที่เรายกแล้วนะฮะมันจะช็อตอีกไหม นะครับ จากที่ดูแล้วมันก็ ใช้หลักการแบบโฟกัสนะครับอุปกรณ์ที่มีอุณหภูมิ ร้อนนะฮะเนาะแต่เวลาเราซ่อมก็ เราก็ดูเราใช้หลักการวัดนะฮะอุปกรณ์ใกล้เคียงนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวจะเป่ายกเหมือนกันนะฮะตัวนี้ เดี๋ยวมาดูที่กล้องมาเนาะมันจับได้ที่100กว่าองศานะครับเนี่ยบริเวณนี้นะฮะ100กว่าองศา เดี๋ยวรอมันเย็นอีกรอบนึงนะฮะเดี๋ยวเรามาดูอีกรอบหนึ่งว่า เราดีดออก2ตัวนี้แล้วนะฮะยังมีช็อตอีกไหมนะฮะยังมีช็อตอีกไหม นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ให้อุณหภูมิมันลงก่อน อ่ะอันนี้บอร์ดเย็นลงเลยเนาะเดี๋ยวมาดูตรงนี้ก่อน อ่ะเดี๋ยวปรับเป็น vision นะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวมาลองดูใหม่นะครับว่า จะมีตัวช็อตอะไรอีกไหม นี่ยังร้อนอยู่อุ่นๆนะฮะ40 องศา ที่ เซ็นเซอร์เขาจับได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะปล่อยไฟเข้าไปใหม่นะครับ อันนี้ 1.8 โวลต์นะฮะ อันนี้ หายช็อตแล้วนะครับไม่มีแล้ว อันนี้ไม่มีช็อตแล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้บอร์ดมันไปร้อนตรงอื่นนะเพราะว่าบอร์ดมันยังร้อนอยู่เดี๋ยวผมขอลองอีกรอบนึงเนาะ เพื่อนๆจะได้มองภาพเห็นกันนะฮะ อันนี้มองภาพไม่เห็นใช่ไหมฮะเดี๋ยว รอให้มันเย็นรอบนึงอีกนิดนึง อ่ะเดี๋ยวมาดูใหม่อีกรอบนึงนะอันนี้เดี๋ยวผมจะปล่อยไฟ 2.8 นะครับ อันนี้ไฟผมไม่ได้เอาเข้ากล้องนะอาจจะมองไม่เห็นภาพนะครับอันนี้คือผมปล่อยอยู่ที่ 2.8 โวลต์นะครับ แล้วก็มาดู ว่ามีอุณหภูมิขึ้นหรือเปล่าแถวนั้นนะฮะ ไม่มีแล้วเนาะตอนนี้คือมันหายช็อตแล้วนะฮะกระแสก็ไม่ขึ้นละ000หมดเลยนะครับ นี่คือกระแส000หมดเลย ไม่มีละนะมันไปร้อนที่อื่นใช่ไหมฮะนี่เซ็นเซอร์มันไปจับที่อื่นละนะครับ ไม่มีจบตัวหายช็อตถือว่าค่อนข้างที่จะแม่นนะฮะค่อนข้างแม่นนะ เพราะว่า มันโฟกัสอยู่นะฮะก่อนหน้านั้นนะครับก็คือบริเวณนี้นะครับบริเวณนี้นะครับแล้วก็ กลางๆนี่แหละก็2ตัวนี่แหละที่จะช็อตนะครับเดี๋ยว ผมจะวัดก่อนนะครับว่า C 2ตัวนั่นนะครับ มีสักตัวไหมที่ไม่ช็อตนะฮะมีสักตัวไหมที่ไม่ช็อตเนาะเดี๋ยวมาดู ผมจะวัด C นะครับจะวัด C ตัวที่ยกใหม่นะครับ ไอตัว C ที่ยกไปนะฮะมันมี2ตัวใช่ไหมฮะเมื่อกี้ตัวใหญ่เลยนะครับ เดี๋ยว อันนี้ตัวไหนเนี่ย อันนี้ไม่แน่ใจนะนี่ตัวไหนตัวที่1กับตัวที่2นะครับมาเดี๋ยวผมจะวัดดูนะเดี๋ยวผมจะยึดก่อนถ้าวัดเดี๋ยวจะปิวนะฮะเดี๋ยวจะยึดกับตัวบอร์ดก่อน หาบอร์ดที่เสียมายึดได้นะฮะ โอเคเรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวจะ ยึดคู่เลยดีกว่าเร็ว ตัวนี้นะเป็นตัวช็อตนะอันนี้คือตัวหลังสุดนะฮะตัวนี้ดูนะเพราะมีรอยไหม้อยู่ ใส่ตะกั่วหน่อย โอเค อ่ะ อ่ะเดี๋ยวผมจะปรับเป็นย่านเสียงนะครับ อันนี้ไม่เห็นภาพเนาะเอาเป็นว่าจินตนาการดูแล้วกันนะครับผมปรับย่านเสียง เดี๋ยวเอาซีตัวนี้ก่อนตัวบนนี่นะครับ ตัวบนนี่ไม่ช็อตนะตัวนี้ช็อตสรุปก็คือช็อตแค่ตัวเดียวนะครับ ก็คือตัวแรกที่เราออกนะครับก็คือไม่ช็อตนะฮะ แล้วก็ตัวที่2ก็คือช็อต จริงๆตัวที่2เราก็เห็นแล้วแหละมันจะมีรอยไหม้นะฮะอันนี้ก็ยังเห็นอยู่นะที่จริงเราดูตั้งแต่ยังไม่ยกอีกแล้วนะครับก็คือเป็นตัวต้องสงสัยแล้วนะครับ เห็นไหมสีมันจะต่างกันนะฮะสีมัน เนี่ยสีมันจะต่างกัน สีตรงนี้ กับฝั่งนี้ฮะจะต่างกันอันนี้ไม่ช็อตนะฮะอันนี้ไม่ช็อตอันนี้ช็อตนะ เวลาใส่กลับ ก็หาตัวดีใส่กลับทั้งสองเลยก็ได้นะครับเนาะมันจะดีกว่านะ หรือจะใส่ไอ้ที่ไม่ช็อตกลับเข้าไปก็ได้แล้วก็เปลี่ยนแค่ตัวช็อตนะครับเนาะ อ่ะก็ ประมาณนี้เนาะนะครับสีตัวนี้ต้องเปลี่ยนนะฮะเพราะว่ามันเป็น ลายไฟสูงนะฮะของไฟแสงสว่างไฟ backlight นะครับ ไฟก็20 โวลต์ขึ้นไปนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะฮะก็ถือว่า แม่นนะฮะแม่นนะ แม่นอยู่นะครับก็ช่วยในการหาตัวร้อนได้จริงๆถ้า ไอ้พวกช็อตในลาย ไฟสูงๆอ่ะจริงๆเราไม่ต้องใช้ตัวนี้ก็ได้ในการหาตัวช็อตนะมันก็จะหาเจออยู่แล้วแหละ นะครับแต่ก็มันก็สะดวกอีกแบบหนึ่งนะฮะมันก็สะดวกอีกแบบหนึ่งกรณีเรา ไม่ได้แกะซิงค์อะไรอย่างนี้นะหรือแกะแล้วก็ได้นะครับมันก็จะไปโฟกัสนะฮะ จะไปโฟกัสให้เราแคบลงวิเคราะห์เร็วขึ้นนะฮะวิเคราะห์เร็วขึ้นเนาะแต่ไม่แนะนำสำหรับมือใหม่นะฮะมือใหม่ก็ต้อง เข้าใจในส่วนของการหาตัวช็อตอะไรด้วยนะว่าเส้นทางไฟเป็นแบบไหนนะครับเนาะถ้าไม่รู้ไม่มีความรู้เลยนะครับ เห็นเพื่อนซื้อจะซื้อด้วยไม่แนะนำนะฮะให้ซื้อนะฮะ เนาะแล้วก็ อินฟราเรดตัวนี้เหมาะกับการ หาตัวช็อตนะครับถ้าวงจรนะฮะไม่ช็อต นะครับถ้าวงจรไม่ช็อตนะฮะเสียในตัว IC แบบ ไม่ช็อตนะ ก็จะวิเคราะห์ไม่ได้นะครับจะวิเคราะห์ไม่ได้เพราะว่าอันนี้เขาเน้นหาตัวร้อนตัวช็อตนั่นเอง นะครับเนาะ อ่ะก็หวังว่าคลิปนี้นะครับเป็นแนวทางเป็นไอเดียนะครับในการ หาตัวเสียแล้วก็ เป็นอีกหนึ่ง คลิปเนาะที่ ไว้ตัดสินใจนะฮะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจจะซื้ออยู่นะครับเนาะก็ลองดูตัดสินใจดูนะครับว่ามันเหมาะหรือเปล่ากับที่เรามีเครื่องมือตัวนี้ไว้หาตัวร้อนนะครับหรือเราหาตัวร้อนหรือหาตัวช็อตโดยการไม่ต้องใช้เครื่องมืออินฟราเรดก็ได้ นะฮะ โอเคเนาะ หวังว่าคลิปนี้จะได้คำตอบนะครับระดับหนึ่งนะครับเนาะอ่ะก็ประมาณนี้แหละนะครับเนาะสวัสดีครับ